เข้ามาแล้วฝากกดแชร์ด้วยนะครับ สวัสดีครับพี่ประพันธ์ขอคนละสามแชร์นะครับเพื่อนนะ คนละสามแชร์แชร์แล้วคอมเมนต์ขึ้นมาครับ แชร์แล้วคอมเมนต์ขึ้นมาเปิดการมองเห็นไลฟ์สดนะครับ สวัสดีทุกท่านครับสวัสดีครับพี่ลุงครับสวัสดีครับพี่นันทนวันนะครับสวัสดีครับพี่นุ้งหนิงนะครับมามาพี่น้องมาเร็วๆฝากกดแชร์ให้หน่อยเด้อ ขอบพระคุณครับพี่แววตาขอให้ปังๆขอให้ถูกสามตัวนะครับทุกท่านนะ ห้องวีเรายังเปิดรับเข้าฟรีนะครับห้องวีเรายังเปิดรับเข้าฟรีจิ้มลิงก์ด้านล่างนะครับทุกท่านนะจิ้มลิงก์ด้านล่างแล้วบอกว่ามาจากอภัยนะครับมีที่ให้แทงนะเข้าไปได้เลยเข้าฟรีนะครับ แป๊บหนึ่งนะครับทุกท่านนะ หนึ่งร้อยท่านหนึ่งร้อยแชร์เข้ามาเร็วๆหนึ่งร้อยท่านหนึ่งร้อยแชร์เด้อ วันนี้เรามาขอโชคขอลาภด้วยกันหมู่บ้านมีผู้ใดใดเมื่อคืนผู้ใดได้ดาวโจรดาววี่ครับพี่น้องอุ้ยจะแม่นสะใจครับ แตกตัวเน้นแตกเม็ดเดียวเลยครับพี่น้องแตกเม็ดเดียวเด่นเด่นเห็นป่ะหนึ่งหกเนาะ เกือบแตกสามตัวนะครับเมื่อวานเมื่อเมื่อวานคืนเมื่อคืนนี้เนาะ เมื่อคืน <laughs> เกือบแตกสามตัวครับพี่น้อง ใครที่จับตามก็ ปักลิงก์นะว่านะปักหมุดนะปักหมุดนะรอในกระทู้ที่ออลงนะจะได้ไม่พลาดนะครับ สวัสดีครับพี่น้ำหนิงนะครับอ่านถูกอ่านผิดขออภัยนะครับ ปังๆครับพี่สุดานะครับได้น้อยได้มากเราก็ได้นะดีกว่าขาดทุนนะเพื่อนนะเอาม้วนๆครับพี่น้อง ตอนนี้สิบสี่แชร์น่ารักมากเลยกดแชร์ให้ออนหน่อยเด้อ ค่อยๆไปครับหวยมีให้เล่นทุกวันนะครับคืนนี้เราก็ลองตามดูใหม่นะครับเล่นห้าบาทสิบบาทนะครับทุกท่านนะ คืนนี้มีแต่ดาวีนะครับคืนนี้มีแต่ดาวี สวัสดีครับพี่ยาย่าครับเข้ามาแล้วฝากกดแชร์หนึ่งร้อยท่านหนึ่งร้อยแชร์เข้ามาเร็วๆ สวัสดีคนดูสามสิบท่านครับ ตอนนี้สิบหกแชร์นะครับขอคนละสามแชร์มีกลุ่มแชร์ลงกลุ่มหวยออนหน่อยเด้อ ไม่มีกลุ่มแชร์หน้าเฟซนะครับไม่มีกลุ่มแชร์หน้าเฟซไลฟ์เสร็จออลบนะครับทุกท่านนะอยู่ให้จบไลฟ์นะครับอยู่ให้จบไลฟ์นะครับ <coughs> แป๊บหนึ่งครับตอนนี้ยี่สิบเอ็ดแชร์นะครับสวัสดีคนดูสามสิบสามท่านครับสวัสดีคนดูสามสิบสามท่านมามาเร็วๆพี่น้องมาเร็วๆมาแล้วคอมเมนต์ขึ้นมาเปิดการมองเห็นไลฟ์สดไลฟ์นี้ให้ออหน่อยครับถ้าเราเงียบมันจะปิดกั้นนะเพราะว่าเพจออยังติดเหลืองอยู่สวัสดีครับพี่สุพินนะครับขอบพระคุณมากๆนะครับทุกท่านนะที่เข้ามานะครับ แป๊บหนึ่งนะครับทุกท่านนะ เดี๋ยวเอาโพยหวยก่อน เดี๋ยวให้สายด่วนแล้วก็ให้ใบขาวนะครับทุกท่านนะวันนี้เราตามตัวฟันเม็ดเดียวกับ กับตัวเจาะ นะอ๋อชอบตัวเจาะมาแล้วมาแล้วมาเร็วๆพี่ติ๋วมาเร็วๆใครจะเข้าห้องวีจิ้มลิงก์ได้เลยเข้าฟรีนะครับเข้าฟรีไม่มีเสียตังค์จิ้มลิงก์ที่ออปักหมุดไว้ให้นะครับบอกว่ามาจากอภัยนะครับทุกท่านนะ บอกว่ามาจากอภัยนะครับ แป๊บหนึ่งนะครับแป๊บหนึ่งนะ เดี๋ยวเอาโพยก่อนพี่น้องเดี๋ยวเอาโพย โพยใส่เครื่องนี้ก่อน จะได้ให้พี่น้องเบิ้งน้ำครับ เดี๋ยวจุดให้เด้อเข้ามาแล้วฝากกดแชร์นะครับ ตอนนี้สามสิบแชร์นะครับมาเร็วๆมาเร็วๆพี่น้องคอมเมนต์ขึ้นมานะครับคอมเมนต์ขึ้นมาเร็วๆคืนนี้มันมีแต่ดาววีนะครับจิ้มระวังนะครับแต่ขอให้มาสู่เดิมนะครับเมื่อเมื่อคืน หนึ่งหกครับพี่น้องโอ้ยเสียดายสามตัว ดาวเช้าใครวิ่งลูดก็ปังนะครับเก้ากับเจ็ด เอาขึ้นเอาขึ้นครับพี่น้อง เอาขึ้นเล่า ปังปังค่ะสวัสดีครับพี่หมีครับสวัสดีครับมาเด้อมาเด้อ มามาพี่น้องมาเดี๋ยวพอท่านเฉพาะกิจ เอาไปเล่นกาชาติเอาไปเล่นเฉพาะกิจนะพวกกันนะเล่นกาชาติเล่นเฉพาะกิจนะนอยนะ บ่ได้ยินได้ยินบ่ ขอสามตัวตรงขอขอให้ปังๆครับมาเด้อมาเด้อพี่น้องเด้อสาธุปู่เด้อมื้อนี้ขอสามตัวตรงๆเด้อ ตามนอยเลยนะครับนอยกาชาตินอยพัฒนานะครับนอยเฉพาะกิจนะครับพวกกันนะ มา <laughs> เลขสิบอกเก้าๆบ่ <laughs> สาธุสาธุสาธุ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ อินทยสังเทวยสังพรหมยสังมหาพรหมยสังอิสยสังมหาอิสยสังมุนียสังมหามุนียสังปุริสยสังมหาปุริสยสังจักรวัติยสังมหาจักรวัติยสัง พุทธยสังปัจเจกพุทธสังอรหันตยสังสัพพทุสีวิชาจรณยสังสัพพโลกาภิญญาณยสังสัพพโลกาจริยญาณสังเอเตนะยเสนะเอเตนะสัจวัจเนนะมะมะสุวัติโหตุไมหัง สวาหายะนะโมพุทธัสสะนะโมธัมมะทัสสะ นะโมสังฆัสสะเสยทีทังรูนโยสวาหายะสาธุสาธุเออ ขอให้ปังปัง ขอให้ห้าน้อยงวดประจำวันที่ยี่สิบหกกุมภาพันธ์ปีสองพันห้าร้อยหกสิบห้าขอให้แตกสามตัว สามน้อยนะปูเด้อสาธุ ทีมเขียวหุ่นแม่อ๋อเสียเสียน <laughs> เมื่อนี้หุ่นเหรียญใหญ่เลียพี่น้อง เข้าแต่วิ่งลูดนะครับเข้าแต่วิ่งลูดนะครับพวกกันนะเขาเขาเรียกกลับหัว วิ่งลูดนี่โอ้ยเนาะเสียดายได้พี่น้องเด้ มื่อนี้บ่ปังเด้หุ่นเฮา นะครับวันนี้ขอให้ร่ำรวยร่ำรวยใครเข้ามานะครับพวกกันนะ ดูเอานะครับขอโชคขอลาภเอาเด้อ <laughs> คนดู เป็นตะลุตัวนะครับพี่น้องเนาะ ก็ก็นะครับก็ติดตาม ก็ติดตามผลงานแกอยู่นะแตงโม เคยเบิ่งหนังเคยนี่แกอยู่ นะกระใจหายกันครับพี่น้องเป็น มันเบิ่งเรามันเศร้าไหมอ๋อก็เลยว่าอยากเบิ่ง <laughs> ไม่เป็นไรครับใครเข้ามาวันนี้ก็ขอให้ปังๆครับ เนาะ เกิดแก่เจ็บตายเนาะอุบัติเหตุนะครับไปไหนก็ต้องระวังนะพวกกันนะไปไหนก็ต้องระวัง ก็ตายก็ตายแล้วครับพี่น้องห้ามกันบ่ได้เนาะคนอยู่ก็สู้ต่อไปครับพี่น้องครับ คนอยู่ก็สู้ต่อไปนะ เข้ามาแล้วฝากกดแชร์นะครับเข้ามาแล้วฝากกดแชร์ สวัสดีครับพี่หนูดีนะครับ สวัสดีครับพี่จิตติมาใครแชร์แล้ววันนี้ขอให้ปังๆเด้อ สาธุสาธุครับขอให้ปังๆมาเข้ามาหนึ่งร้อยแชร์หนึ่งร้อยท่านนะครับหนึ่งร้อยท่านให้รีบเข้ามาเร็วๆหนึ่งร้อยท่านให้รีบเข้ามาเด้อ ให้มาดูเอานะครับพวกท่านนะให้มาดูเอาตอนนี้สามสิบเก้าแชร์นะครับ ตอนนี้สามสิบเก้าแชร์นะครับเพื่อนนะ เลขอย่างเนาะบัดนี้เนาะ สาธุสาธุครับพี่ติวครับสวัสดีครับพี่แอมครับ เลขอย่างบัดนี้ เลขหาบ่หัวคือบ่มี สวัสดีครับพี่บุษกรนะครับ เลขอย่างนี่ เลขอย่างเนาะบัดนี้เนาะ หาเจ็ดหาศูนย์มั้พี่น้อง เลขหาหัวขาดเนาะ ห้ากับสองตัวเดียวกันนะครับพวกกันนะวันนี้เด่นๆวันนี้เราปกตินะพวกกันนะเราปกตินะ อชอบแปดนะครับตัวเดียวนะรอบปกติอชอบแปดนะเมื่อวานนะฟันหนึ่งตัวเดียวนะมาศูนย์หนึ่งนะว่านะใครที่ชอบวิ่งลูดนะครับปกติมักแปดครับ ปกติชอบแปดนะครับเด่นๆวันนี้นะครับสามหน่อยวิ่งลูดสองตัวก็หนึ่งกับสองนะครับพวกกันนะหนึ่งกับสอง หนึ่งกับสองเลขกำลังวันหนึ่งกับเจ็ดนะเลขสูตรหนึ่งกับสองนะครับถ้าใครจะเล่นสามหน่อยนะวิ่งลูดนะ แต่ปกติอชอบแปด สูตรเมื่อวานนะครับสูตรตัวฟันหนึ่งเมื่อวานนะแปดนะ บ่ได้ยินเอาไหม <laughs> ปกตินะครับปกติ ก็ชอบแปดนะครับ เลขสูตรวิ่งสามน้อยหนึ่งกับสองนะครับวิ่งสามน้อยหนึ่งกับสองนะเลขกำลังวันหนึ่งกับเจ็ดนะครับเลขกำลังวันเสาร์อาทิตย์คือหนึ่งกับเจ็ดนะครับพวกกันนะ เจ็ดยังล่ะเจ็ดเก้าตัวพี่น้องเจ็ดหกตัวล่ะเจ็ดห้า <laughs> หูคือบุดีมื้อนี้ <laughs> เอาดีๆเด้อเอาดีๆเด้อนะ <laughs> หาหนึ่งบ่พี่น้องห้าหนึ่งห้าสี่ หาสองบ่ ให้เข้ามาดูเอานะเพื่อนนะให้เข้ามาดูเอานะครับบางทีอก็ลงช้านะครับเพราะว่าไลฟ์เสร็จก็ต้องลบลบไลฟ์นะครับเพื่อนนะให้เข้ามาดูเอา เมื่อวานซื้อหน่อยไหมครับวันนี้แก้มือใหม่ครับพี่สาวครับมือนี้แก้มือใหม่ครับ หาสองอีหลีหาสองครับพี่น้องหัวกลมๆ หาสองหรือหาหกบัดนี้ มีสองเก้าหกนะพวกนะหัวกลมๆ ออกว่าหกแท้ๆ หาหกหาเก้าได้บัดนี่ โอ้ขั้นมีหกมีเก้ามานี่เมื่อยเลยต้องกลับหัวอีกเด้ เจ็ดหกเจ็ดเก้า เจ็ดห้านะครับวันเสาร์ เลขวันเสาร์อาทิตย์เลขวินสี่ห้าเจ็ดเก้านะครับไม่มาหลายอาทิตย์แล้วนะ ทุกท่านอย่าลืมนะเลขวินเสาร์อาทิตย์นะสี่ห้าเจ็ดเก้าวินสามตัวนะครับ สี่ห้าเจ็ดเก้านะครับพวกท่านนะสี่ห้าเจ็ดเก้านะครับวินสามตัว เสาร์อาทิตย์ล่องตามเบิ้งเด้อพี่น้องเด้อ เนาะพี่วันใหม่ได้ยินเนาะสี่ห้าเจ็ดเก้านะครับเลขวันเสาร์อาทิตย์นะ สี่ห้าเจ็ดเก้าวินสามตัวนะครับพวกท่านนะวินสามตัวสองตัวก็ตัดเลยเลยครับผู้ใดบ่มักไม่โพ้ยออกเอาล่องเอาสามตัวสี่ตัวนี่ไปวินเบิ้งเด้อเสาร์อาทิตย์เด้อพี่น้องเด้อ มาบ่อยนะครับพวกท่านนะมาบ่อยนะสี่ห้าเจ็ดเก้านะครับพวกท่านนะ เก้าห้าสี่เจ็ดก็ได้เอาง่ายๆสี่เจ็ดเก้าเจ็ดห้าสี่ห้าเก้า เขียนเห็นแน่วินวินหลุดหลุด ห้าแปดครับพี่น้องห้าแปดครับพี่น้อง วันนี้คนดูน้อยนะครับไม่เป็นไร นะครับใครเข้ามาก็ขอให้ปังแล้วกันนะ ใครเข้ามาก็ขอให้ปังๆนะพวกท่านนะวันนี้นะ สี่ห้าเจ็ดเก้า วินเบิงครับพี่ติ๋วครับสี่ห้าเจ็ดเก้า วันนี้คนดูน้อยวันนี้จะแตกสามตัวนะครับ ตอนนี้ห้าสิบสองแชร์นะครับเข้ามาเร็วๆหนึ่งร้อยท่านหนึ่งร้อยแชร์นะครับหนึ่งร้อยท่านหนึ่งร้อยแชร์นะครับทุกท่านนะ ใครจะเอาใบขาวนะครับดูเลขทูบจบแล้วเอาให้ใบขาวนะครับทุกท่านนะ ใครจะเอาใบขาวดูเลขทูบจบเดี๋ยวเอาให้ใบขาวเด้อ ห้าแปดยังบันนี้ สวัสดีคนดูหกสิบสองท่านครับหนึ่งร้อยท่านเข้ามาเร็วๆหนึ่งร้อยท่านเข้ามาเร็วๆใครจะเอาใบขาวเลขทูบจบสามตัวแล้วค่อยเอานะครับเดี๋ยวเอาให้นะเพื่อนนะ เบิ่งกันยาวๆเลยครับพี่น้อง ดูกันยาวๆดูกันยาวๆนะครับเพื่อนนะ เอา มันก็เปลี่ยนคุณๆนึงสิพี่น้อง มันก็เปลี่ยนใสๆคุณๆชัดไหมครับ คุณคุณเลขถูกบ่ คุณถูกคุณคุณควันถูก สวัสดีคนดูหกสิบเจ็ดท่านครับหนึ่งร้อยท่านเข้ามาเร็วๆหนึ่งร้อยคนสวัสดีครับพี่พี่ลิสานะครับเพื่อนนะเข้ามาเร็วๆหนึ่งร้อยท่านหนึ่งร้อยแชร์ ใครแชร์แล้วขอให้ปังๆนะครับ ใบขาวเลขทูบจบเดี๋ยวเอาให้ครั้งเดียวเลยนะครับเอาแบบนี้ดีกว่าเนาะ ดูเลขทูบจบนะครับเลขทูบจบเดี๋ยวเอาให้ใบขาวนะเพื่อนนะใบขาวสายด่วน ตัวฟันเม็ดเดียวเลยนะครับวันนี้นะ ตัวฟันเม็ดเดียวเลยนะครับ แปดเห็นว่าแปดปกติเน้นแปดนะครับปกติเมื่อวานเอาฟันหนึ่งนะปกติใครที่ชอบวิ่งรูดนะวันนี้ใครจะตามก็ฟันแปด นะรอบปกตินะ ถ้าวินวินสามรอบนะหนึ่งกับสองนะพวกกันนะหนึ่งกับสองนะลองดูนะครับลองดูสวัสดีคนดูเจ็ดสิบสามท่านครับ ใครจะเอาใบขาวรอจบไลฟ์นะครับพวกกันนะ ใครจะเอาใบขาวรอจบเลขทูบนะครับเดี๋ยวเอาให้นะครับแปดสี่หรือแปดหนึ่งนี่พี่น้อง อ๋อชอบอยู่นะครับแปดหนึ่งแปดสามนะวันนี้นะ แต่เป็นตัวเจาะนะครับอ๋อไม่ได้เอาลงตัวฟันนะครับเพราะว่าเป็นตัวเจาะนะครับ มักแปดมักแปดแปดกับหนึ่งนี่วิ่งลูดรถพี่น้อง หนึ่งร้อยท่านเข้ามาเร็วๆสวัสดีคนดูเจ็ดสิบเก้าคนครับ แปดสี่แท้ๆแปดสี่ครับพี่น้องแปดสี่ สี่ห้าแปด แปดห้าสี่แตกสามตัวเลยเด้อสาธุปูเด้อ ให้พิมพ์ขึ้นมาบุเดนหัวแหลมๆมาแปดห้าแปดยังนี่พี่น้อง ห้าแปดอะไรนะครับแต่วันนี้นะครับ วันเสาร์นะครับสามแปดหนึ่งแปด ก็อย่าลืมแล้วกันติดไว้บ้างนะครับเพื่อนนะ รอบปกติ ใจสิขาด ใจเย็นๆครับใจเย็นๆ หนึ่งหรือสี่นะครับหนึ่งหรือสี่นะครับกันนะ สี่หรือหนึ่ง นะครับ ให้ดูเอาให้ดูเอาสวัสดีคนดูแปดสิบสามคนครับ หนึ่งร้อยคนเข้ามาเร็วๆสี่แท้ๆครับพี่น้องสี่ สี่หาบ่มื้อนี้วันอาทิตย์ หนึ่งร้อยคนเข้ามาเร็วๆใครจะเอาใบขาวนะครับใครจะเอาใบขาวเอาสายด่วนนะครับพวกกันนะ หายใจบ่อิ่มรุ่นรุ่นรุ่น <laughs> แปดแล้วมื้อนี้พี่น้อง วิ่งลูดนะครับรอบปกตินะครับหนึ่งร้อยท่านเข้ามาสวัสดีคนดูเก้าสิบท่านครับ หนึ่งร้อยท่านเข้ามาเร็วๆหนึ่งร้อยท่านเข้ามาเร็วๆใครยังไม่กดติดตามหน้าเพจนะครับกดติดตามหน้าเพจกดกระดิ่งกดถูกใจนะครับกันนะ กดกระดิ่งกดถูกใจนะครับเดี๋ยวใบขาวจบเลขทูปปู่นะครับจบเลขทูปปู่เดี๋ยวเอาให้นะครับกันนะให้พร้อมกันเตรียมแคปเอาเลย นะครับใครยังไม่เข้าห้องวีจิ้มลิงก์ได้เลยนะครับ ใครยังไม่เข้าห้องวีจิ้มลิงก์ได้เลยนะครับทุกท่านนะ ว่ารอบแรกออกมาได้เฮ็ดเลยครับพี่ติ๋วรอบแรก มันก็มีอยู่หนึ่งกับสองนี่แหละ นะหนึ่งกับสองนะครับรอบ B กับ รอบ B กับรอบ รอบพิเศษนะครับทุกท่านนะ รอบแรกนะครับรอบแรก ไม่ได้จับเลยนะครับไม่ได้จับเลยครับพี่ติ๋วจับ ตื่นขึ้นมากอะใส่ นี่เลยใส่หวยใส่รอบปกติเลยครับแล้วก็เขียนโพยแล้วก็ลงมาเลย ใครเห็นห้าแปดสี่พิมพ์ขึ้นมาหน่อยเร็ว ใครเห็นห้าแปดสี่พิมพ์ขึ้นมาหน่อยเร็วไปเล่นเฉพาะกิจเล่นกาชาดนะครับเพื่อนนะ เดี๋ยวเอาให้ดูโพย น่าจะหนึ่งกับสองนะครับพี่ติ๋วนะรอบแรกกับรอบบี รอบแรกรอบบีนะ หนึ่งกับสอง แต่ถ้าเป็นรอบปกติก็ฟันแปดนะครับฟันแปด นี่นะครับ วันนี้นะครับ วันนี้นะพวกกันนะ นะ ตัวฟันเม็ดเดียวนะครับ เบิ้งตัวเก่าได้พี่น้องเก้าสอง เก้าสองเก้าหนึ่งวันนี้ออกกลัวมากที่สุดก็คือหนึ่งหก หนึ่งเก้าเพราะว่าหนึ่งเก้าว่ามันสิกลับหัวมาเป็นหนึ่งหกได้พี่น้อง สวัสดีครับพี่สาวพี่เจ้าหญิงวุ่นวายนะครับ <laughs> โอ้ยหายไปโดนเนาะหายไปโดนเนาะ หายไปนานเลยนะครับตั้งแต่ ห้องของผู้เฒ่าปิดไปครับพี่น้อง นี่นะครับพวกท่านนะ ตัวนี้จะเป็นสายด่วนนะครับจะเป็นสายด่วนนะครับพวกท่านนะ จะเป็นสายด่วนนะครับ ยานนี้ยังเหรอ <laughs> ยานหนึ่งหกครับเมื่อวานนี้หนึ่งเก้าปิ่นหัวลงมาเป็นหนึ่งหก กลัวหนึ่งหกนะครับพวกท่านนะ หนึ่งหกมันมีในสูตรแต่ออเลือกเป็นศูนย์หก ระวังนะครับตัวระวังก็จะมีหนึ่งแปดกับสามแปดเท่านั้นนะครับพวกท่านนะหนึ่งแปดกับสามแปดนะครับ ระวังนะครับหนึ่งแปดกับสามแปดนะครับเราออกก็จะเล่นเม็ดเดียวตัวฟันแล้วก็สายด่วนนะครับพวกท่านนะใครจะตามก็ตามนะครับเป็นแนวทางให้นะครับ นี่นะครับมา รอของออยู่นะคะเดี๋ยวเปิดให้ครับพี่สาวครับ นะอ่ะแคปเอานะพวกกันนะ วันนี้ขอให้ปังๆใครเข้ามา ขอให้ร่ำรวยร่ำรวยนะพวกกันนะ ขอให้โชคดีครับขอปังๆครับพี่ติวครับขอให้ปังๆนะพวกท่านนะใครที่เข้ามานะพวกท่านนะใครที่เข้ามาวันนี้ขอให้ร่ำรวยร่ำรวยนะครับ ใครที่เข้ามาวันนี้ขอให้ร่ำรวยร่ำรวยนะครับใครจะตามไม่ตามไม่เป็นไรนะครับออให้เป็นแค่แนวทางนะพวกท่านนะ ออให้เป็นแค่แนวทางหวยมีเข้ามีหลุดนะครับหวยมีเข้ามีหลุด แต่ฮานอยสายวิ่งรุ่นเรายังไม่พลาดนะครับพวกท่านนะยังไม่พลาด พลาดน้อยนะครับเข้าบ่อยแต่มันจะเข้าตัวฟันหรือเปล่านะครับถ้าเมื่อใดเข้าตัวฟัน เมื่อใดเข้าตัวฟันเมื่อใดเข้าเลขทูบเข้าสายด่วนเมื่อนั้นก็คือได้เงินครับพี่น้องถ้ามาตัวจอกอะ อาจจะได้แต่อาจจะได้หน่อยนะ วันนี้ก็ขอให้ร่ำรวยนะครับอย่าลืมกาชาดนะครับอย่าลืมเฉพาะกิจอย่าลืมนอยพัฒนานะครับว่านะออจิ้มอยู่นะครับเลขทูปปู่นะ ออก็เอาไปจิ้มอยู่ คัดเหรียญออเดอร์พี่น้องเด้อเลขมันเยอะนะครับก็เล่นตัวฟันนะครับก็ลองศึกษาแนวทางออก่อนนะครับตัวฟันเม็ดเดียวอย่างเงี้ยนะ ขอให้ปังๆขอบพระคุณทุกท่านที่เข้ามากดแชร์รับชมนะครับวันนี้ขอให้ร่ำรวยร่ำรวยครับสวัสดีครับ